ฮาแล้วฮาอีกฮาซ้ำฮาซ้อน มุกรถไฟคิฮะ มุกตับต้นตำรับขแมร์คอมเมเดียน ตัวตลกระดับโลก สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้ก็เป็นเรื่องราวของชาวเพื่อนบ้านด้านติดกำแพงของเรา ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นตัวตลกระดับโลกไปแล้วนะครับ เพราะเรียกได้ว่าพวกเขานั้นไม่เคยจะหยุดปล่อยมุกเรียกเสียงฮาให้กับประเทศอื่นๆเลยสักวัน และแต่ละมุกก็ขำๆทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนมุกที่เราจะเอามาพูดถึงวันนี้ น่าจะเรียกได้ว่าเป็นมุกตับก็ว่าได้ครับ ถ้าหากเทียบกับตลกคาเฟ่บ้านเรา คือเป็นมุกชุดที่เล่นชุดเดียวเรียกได้หลายฮานั่นแหละครับ ซึ่งมุกตับต้นตำรับขแมร์ที่ผมพูดถึงนั้นก็คือกรณีรถไฟคิฮะหนึ่งแปดสามครับ รถไฟมือสองจากญี่ปุ่นที่มีใช้กันทั้งสองประเทศทั้งไทยและกัมพูชา มุกฮาของเรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ตอนที่ไทยเนี่ยได้รถไฟขบวนนี้มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ เหมือนไทยไปเห็นแล้วเนี่ยเกิดไอเดียบรรเจิดว่าคุณปู่คิฮะนี่น่าจะเอาไปพัฒนาต่อยอดได้ด้วยสภาพและความคลาสสิกไม่ควรจะถูกจอดทิ้งไว้แบบนี้ จึงขอซื้อครับ แต่ทางญี่ปุ่นเห็นแก่มิตรภาพและก็สิ่งดีๆที่มีต่อกันมาในอดีต บอกว่าไม่ต้องซื้อ เอาไปเลย ออกแค่ค่าขนส่งก็พอ อ่ะ พอพวกเขาเนี่ยเห็นได้ไทยมาฟรีๆก็สบช่องในการแขวะของชาวเขมรเขาละครับ ไทยทำตัวเหมือนขอทานบ้าง ไหนว่ารวยทำไมไปขอเขาบ้าง ญี่ปุ่นแค่หาที่ทิ้งขยะบ้าง อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วจังหวะช็อตมุกก็มาถึงตอนที่ไทยเราเนี่ยซ่อมเสร็จแล้วนำไปวิ่งเป็นขบวนท่องเที่ยว มันดันปังมากๆนะครับ ความสวยงามของวิวทิวทัศน์สถานที่ท่องเที่ยวไทยเนี่ยบวกกับความคลาสสิกของคุณปู่คิฮะ มันกลายเป็นแรงดึงดูดของนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติได้เป็นอย่างดี จนชาวเขมรช็อตไปตามๆกันครับ ตึงโป๊ะไปหนึ่งช็อต สเต็ปต่อมาของมุกนี้ครับ คือพอเห็นไทยเนี่ยเอามาทำแล้วมันดี เหมือนได้ของฟรีแต่เกรดเนี่ยพรีเมียม รัฐบาลเขมรก็เลยอยากจะมีกับเขาบ้างครับ จนต้องไปขอจากทางญี่ปุ่นแบบฟรีๆ แต่ก็ตึงโป๊ะไปอีกหนึ่งช็อตครับ เมื่อโดนทางญี่ปุ่นปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย เพราะไม่เคยสร้างบุญคุณอะไรไว้นะครับ แถมยังมีคนไปขโมยตัดสายไฟให้เขาเดือดร้อนอีกด้วย แต่ถึงกระนั้นนะครับ ด้วยความที่มันอยากได้แล้วก็เห็นที่ไทยอยู่แล้วว่ามันดี ถึงเขาจะไม่ให้ฟรีเนี่ย ต้องจ่ายเงินซื้อก็ยอมแหละครับงานนี้ จนสุดท้ายพวกเขาก็ซื้อคิฮะหนึ่งแปดสามมาจากญี่ปุ่น สิบเอ็ด ตู้ด้วยกัน ถึงแม้ในทางเศรษฐศาสตร์แล้ว การจ่ายเงินซื้อในขณะที่ไทยได้ฟรีนะครับ มันย่อมจะเป็นเรื่องเสียเปรียบ แต่กลับเป็นเรื่องดีของชาวเขมรครับ ที่กำลังไม่รู้จะหาทางออกยังไง เพราะว่าเยาะเย้ยฝั่งไทยเอาไว้เยอะนะครับ ได้กลับมามีปากมีเสียงได้บ้าง ว่าเขมรน่ะจ่ายเงินซื้อ ไม่ได้ไปขอเขาฟรีๆ ศักดิ์ศรีเนี่ยมันต่างกันนะไอ้พวกเสียมประมาณนั้นนะครับ เล่นมุกนี้ไปได้ไม่กี่วันนะครับ ถ้าจำได้ไม่ผิด จังหวะตึกโป๊ะก็มาอีกแล้ว เมื่อความจริงอีกข้อปรากฏว่า พวกเขาซ่อมไม่เป็น และคนที่จ้างให้ไปทำการซ่อมให้นั่นก็คือ ไอ้พวกเสียมนี่แหละครับ ยัง ยังครับ แค่นี้ยังไม่สามารถที่จะสะกดตัวตลก original ไว้ได้ ถึงพวกเสียมเนี่ยจะไปซ่อมให้ ชาวเขมรเนี่ยก็ยังมีเสียงเล็ดลอดออกมาอีกบ้างนะครับว่าก็จ้างไง คุณก็ได้เงินนี่ ถ้าไม่จ้างจะมาเหรอ ไม่ได้มาทำให้ฟรีๆ จะมาเอาอะไรเป็นบุญคุณนะครับ แต่พอชาวไทยถามกลับไปว่า แล้วเหล็กรางกับหมอนคอนกรีตล่ะ อันนั้นให้ฟรีนะ ขนให้จนถึงชายแดนด้วย อันนี้เป็นบุญคุณได้หรือยังก็ตึงโป๊ะแล้วก็เงียบกริบไปอีกดอกหนึ่งนะครับ และยังไม่จบแค่นั้นครับ มุกตับนี้บอกเลยว่ายิ่งเล่นยิ่งฮา จากที่ในตอนที่ซื้อมาแรกๆนะครับ เสียงจากทางฝั่งประชาชนเนี่ยก็ออกจะมีคัดค้านอยู่บ้าง เพราะกลัวว่าจะโดนไอ้พวกเสียมเนี่ยเอาคืน เพราะว่าไปด่าเขาก่อนเยอะนะครับ รวมไปถึงคำถามจากประเทศอื่นๆก็เริ่มแว่วๆมาแล้วว่า อ้าวอ้าวไหน บอกว่าเป็นขยะที่ญี่ปุ่นเอามาทิ้งที่ไทย แล้วทำไมตอนนี้ถึงอยากจะได้ รัฐบาลของพวกเขาจึงให้สื่อตีข่าว ปรับอารมณ์คนในประเทศว่าเจ้าคิฮะหนึ่งแปดสามนั้นสามารถทำความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันจะกลายเป็นรถไฟความเร็วสูงขบวนแรกของประเทศเราเลยนะ ใช่ครับ ใครๆได้ยินก็ต้องร้อง ฮะ กับข่าวนี้ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของเรทที่จัดว่าเป็นรถไฟความเร็วสูงเลยนะครับ แต่ชาวเขมรก็เชื่อแล้วก็สงบลงได้ อันนี้ไม่อยากจะปรักปรำนะครับว่าเขาหลอกประชาชน เขาอาจจะแค่บอกไม่หมดก็ได้ ถ้าบอกหมดก็อาจจะพูดว่าเป็นรถไฟความเร็วสูงกว่าที่เรามีอยู่ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ แต่แล้วไม่นานครับ ความฮาอีกตับมันก็บังเกิด เมื่อล่าสุดเปิดเผยออกมาแล้วว่า คุณปู่คิฮะที่จะกลับมาโลดแล่นในดินแดนอาณาจักรมหัศจรรย์นั้น จะใช้ความเร็วได้แค่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็อย่าไปว่าเขาหลอกเหมือนประชาชนโง่อีกนะครับ ความเร็วออกแบบของคิฮะเนี่ยคงถึงแหละผมว่า หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็การทดลองวิ่งในรางที่ทดลองนะครับ แต่พอบวกกับสภาพระบบราง ภูมิประเทศ ทัศนวิสัย ใส่สัมประสิทธิ์ความปลอดภัยเข้าไปแล้วเนี่ย มันได้เท่านี้จริงๆ นี่แหละครับ ตึงโป๊ะล่าสุดของตับคิฮะ คือรถไฟความเร็วสูงที่ชาวเขมรฝันไว้นั้น จะวิ่งได้เพียงแค่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าจะเทียบให้เห็นภาพก็พอๆกับ เอ่ ป้าผมขี่มอไซค์ไปตลาด แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าการขี่มอไซค์ไปตลาดของป้าผมเนี่ยในทางขนส่งเขาเรียกว่าเป็นการเดินทางแบบ door to door หรือประตูถึงประตู ซึ่งเป็นการเดินทางที่สะดวกที่สุด คือป้าผมออกจากประตูบ้านไปถึงประตูตลาดได้เลยนะครับ ในขณะที่รถไฟความเร็วสูงเขมรนั้น จะต้องใช้การเดินทางไปสถานี เวลารอรถออก เวลาในการเดินทาง แล้วเดินทางจากสถานีออกไปยังประตูเป้าหมายนะครับ นั่นก็เท่ากับว่าถ้าหากว่าระยะทางเท่ากันนะครับ ป้าผมขี่มอเตอร์ไซค์ชนะครับ และนี่ก็เป็นตึงโป๊ะครั้งสุดท้าย เอ่อ ขอใช้คำว่าครั้งล่าสุดของมุกตับคิฮะ จากตัวตลกอัจฉริยะระดับโลกครับ ที่ไม่บอกว่าสุดท้ายเพราะอาจจะมีการคิดมุกใหม่ขึ้นมาเพิ่มก็ได้นะครับ ระดับนี้แล้ว แต่หวังว่าคงจะไม่ใช่มุกมาโทษว่าช่างไทยทีมวิศวกรไทยที่เข้าไปซ่อมให้เนี่ยแกล้งให้วิ่งได้ช้านะครับ แล้วก็อย่าไปลองของฝ่าฝืนคำสั่งวิศวกรเพื่ออัดคุณปู่คิฮะให้วิ่งเต็มกำลังนะครับ จากมุกตลกมันอาจจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมเอาได้ง่ายๆ เชื่อผมเถอะครับ วิศวกรเขาเรียนมา และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกนำมาเล่าในวันนี้ ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ